สวัสดีค่ะ ได้เวลากลับมาตามล่าหาฝันกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับ True Academy Fantasia ซีซั่นเจ็ดค่ะ ในวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ เพื่อทำการ audition ค้นหาตัวแทนจากภาคอีสาน ซึ่งบรรยากาศในการรับสมัครวันนี้นะคะ ก็เต็มไปด้วยผู้คนมากมายเลยล่ะค่ะ และนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่มีหนุ่มสาวไฟแรงให้ความสนใจในการเข้ามาตามล่าหาฝันกันนะคะ นี่สังเกตว่าแต่ละคนเนี่ยแต่งตัวกันมาพร้อมมากๆ รวมถึงอุปกรณ์ด้วยนะคะ นี่น้องคนนี้ก็ฮิ้วกีตาร์คิตตี้สีชมพูเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวต้องดูว่าเธอจะเล่นเพลงอะไรนะคะ รวมถึงในปีนี้เนี่ยนะคะ อย่างที่บอกไปว่าพิเศษมากๆค่ะ เพราะว่าเราได้มีการเปิดโอกาสให้กับน้องๆที่อายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไป ได้เข้ามา audition กันด้วยละค่ะ ถึงแม้ทุกคนจะมีความฝันเดียวกันกับการมุ่งมั่นสู่การเป็นสุดยอดนักล่าฝัน แต่เส้นทางที่จะไปสู่ฝันนั้นก็ต้องฝ่าฟัน และแน่นอนค่ะว่าต้องแสดงความสามารถให้โดนใจคณะกรรมการมากที่สุดค่ะ
สำหรับคณะกรรมการทั้งสามท่านที่จะมาร่วมค้นหาสุดยอดนักล่าฝันนั้นก็มีความรู้ความเชี่ยวชาญในแต่ละด้านไม่ว่าจะเป็นครูรักกับด้านบุคลิกภาพ ครูปุ้มกับด้านการร้อง และครูเป็ดกับด้านการเต้น และในช่วงหน้าเราจะกลับมาพร้อมกับภาพบรรยากาศการคัดเลือกที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับ True Academy Fantasia ซีซั่นเจ็ดครับ
กรรมการทั้งสามท่าน มีมติว่า เรา
Academy Fantasia.